โอเคครับ อนุกรม4แผง เท่าไหร่นะลุงอัน680บ่
600
600 วัตต์นะครับ อนุกรม4แผง สเปคปั๊มเฮนโร2 นิ้ว โอเค แดดอ่อนๆ ความลึก70 เมตรนะครับท่อดูด1 นิ้วครึ่ง จากร้านตั้งเจริญการเกษตรอำเภอประดุง จังหวัดอุดรธานี
พี่ไฟฟ้าได้ด้วยมา
ของเสียบี้ นะครับเดี๋ยวพามาชมระบบ control เราเก็บงานละเอียด
พี่ครับพี่ครับโชว์
เดี๋ยว
เสียบปลั๊ก
ใช้ได้ทั้งน้ำทั้ง เครื่องมือ ไฟฟ้านะครับ โอเค
โอเค รู้เรื่อง
สองระบบนะครับทั้งน้ำบาดาลแล้วก็เครื่องมือไฟฟ้า จัดเต็มโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ